ฮัลโหลค่ะวันนี้เราจะมาติวสรุปสั้นๆของ evolution แล้วก็แบบฝึกหัดอื่นๆอีกด้วย ก็คือไม่มีอะไรอะวิชีวภาพมันมีค่อนข้างหลายหมวด ในขณะที่ตอนนี้อีกไม่กี่วันก็สอบเนาะอยากให้แนะนำอ่านเรื่องพันธุกรรมไปก่อนเมนเดลกฎนอกเหนืออะไรอ่านไปให้ดี มาดูวิวัฒนาการดีกว่า วิวัฒนาการอะทฤษฎีที่สำคัญนะสนใจอยู่สองคนเป็นหลักเลย ก็คือคุณลามาร์กกับดาร์วิน มันมีข้อแตกต่างอยู่แล้วระหว่างลามาร์กกับดาร์วิน คนจะชอบจำดาร์วินได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจำชื่อหรือว่าจำทฤษฎีได้ที่ช่วงโควิดมันมีคนพูดใครสักคนนึงนักการเมือง ที่พูดว่านี่แหละครับ นี่คืออะไรนะ การคัดเลือกโดยธรรมชาติจากโควิด ทานโทษคือมันก็ได้ แต่ว่าแบบ คือตอนนั้นถ้ามึงจัดการเรื่องวัคซีน มันก็คือจบแล้วอะแต่ถามว่าใช่ไหม ก็ได้อยู่ การคัดเลือกโดยธรรมชาติเป็นหลักของคุณชาลดาร์วิน แต่ที่ทุกคนชอบลืมของลามาร์คคือปกติข้อสอบพวกนี้มันจะมี situation ก็คือมีเหตุการณ์มาเว้ย แล้วก็ถามแบบ นี่คือวิวัฒนาการของใครอ่ะหรืออาจจะให้เหตุการณ์หนึ่งแล้วเปรียบเทียบกันว่าเหตุการณ์ใดใกล้เคียงกับเหตุการณ์นี้ในเรื่องของวิวัฒนาการ ลามาร์กมีกฎแค่2ข้อเอง อันนี้อันเล็กๆเนี่ย กฎการใช้และไม่ใช้ หมายความว่าถ้าใช้บ่อยจะมีอะไรคือมาก <laughs> ใช้บ่อยมากใช้บ่อย บ่อยมาก เอาพูดซ้ำทำไม อวัยวะนั้นก็จะมีขนาดใหญ่ เช่นแบบนักกล้าม ใช้แขนเยอะ อันนั้นเขาตั้งใจแหละให้มันใหญ่ อันนั้นคือใช้บ่อยมาก มีขนาดใหญ่ หรือมนุษย์ evolution ที่พัฒนาคือสมองเว้ย เรามีสมองแห่งการเรียนรู้ สมองเราก็เลยมีขนาดใหญ่มาก โดยเฉพาะสมองแห่งการเรียนรู้ ก็คือน้องซีริบัมนั่นเอง แล้วก็ยังได้รับการถ่ายทอด เพราะว่าใช้บ่อย ใช่ไหม ใช้บ่อยก็เลยมีขนาดใหญ่ แล้วก็ยังส่งทอด หรือส่งต่อ แต่ถามว่าใช้น้อยมีขนาดเล็กส่งต่อไหม ส่งต่อทั้งคู่ ส่งต่อทั้งใช้บ่อย แล้วก็ใช้ไม่ค่อยบ่อย แค่ว่าอะไรที่เราใช้น้อยๆ มันก็จะมีขนาดเล็ก แล้วก็รอวันหายไป ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เช่น ไส้ติ่งเรา ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะหายไปนะ อันนี้ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้เลย ไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไหร่ แต่ไส้ติ่งอ่ะก็เป็นการบ่งบอกและพิสูจน์ของกฎของคุณลามาร์กนะว่าเป็นกฎการใช้และไม่ใช้นะ ภาษาอังกฤษคือ law of use and disuse ใช้น้อยก็จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ยังคงถ่ายทอดนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเมื่อไหร่มันจะหมดไป แล้วก็กฎที่2ก็คือกฎการถ่ายทอดลักษณะ ซึ่งพูดไปแล้ว คือจะใช้บ่อยใช้น้อยขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ท่ามกลางธรรมชาติปะ มีไก่ มันก็จะส่งต่อรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆอยู่ดี ตัวอย่าง ยีราฟเมื่อก่อนมีทั้งคอสั้น เอ้ย ไม่ใช่ ยีราฟเมื่อก่อนเขาว่าคอสั้น วันหนึ่งหญ้าที่พื้นมันน้อยใช่ไหมล่ะ ก็เลยจึงพยายามยืดคอไป จนคอยาว และถ่ายทอดต่อไปรุ่นสู่รุ่น คอจะใหญ่แล้วก็ยาวก็ได้ อันนี้คือของลามาเว้ย ซึ่งอันเนี้ยก็จริงๆแล้วคิดว่าถ้าทฤษฎีของยีราฟอะ ชาดาวินน่าจะเหมาะกว่าไงอะดูก่อนละกัน อีกอันนึง งูเคยมีขา แต่แบบมันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ไง สุดท้ายอะค่ะก็หดสั้นไป ในบางชนิดน่ะมันยังเหลือเป็นเดือยๆติ่งๆอยู่ อันนี้เรื่องจริง แล้วเขาพบซากฟอสซิลนั้นด้วยแหละ และในงูบางชนิด ซึ่งขออภัยมากที่จำชนิดงูไม่ได้ มีเว้ยแก มันมีแบบติ่งๆ น้องเขามีแบบติ่งๆ ให้รู้ว่าแบบเคยมีนะเว้ย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็มันไม่ใช้ แค่เลื้อยก็เร็วแล้ว มีขาอีก โอ้โห ชิบหายนะ <laughs> น่ากลัวอยู่ว่าไม่ได้ ถัดมา ดาวิน หรือคุณชาดาวิน เป็นกฎ natural selection หรือการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ถ้าเราจำของใครไม่ได้ อยากให้จำของชาดาวินไว้นิดนึง แนวคิดเขาบอกว่า สิ่งมีชีวิตสามารถเพิ่มจำนวนได้ครั้งละมากๆ ซึ่งเราไม่ได้ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มีความแปรผันทางลักษณะตามสิ่งแวดล้อม ก็คือค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม เช่น โดนแดดแล้วผิวเราเข้มขึ้น หรือเรากินนมเยอะแล้วเราก็สูงขึ้น นี่คือความแปรผัน ยังสามารถแปรผันได้ ทรัพยากรมีค่อนข้างจำกัดจึงต้องเกิดการแข่งขันเพื่อการอยู่รอด มันเลยจึงเกิดนิยามของ ฉันกล่าวเองคนเดียว หรืออาจจะมีติวเตอร์อื่นกล่าวด้วย แต่เนี้ยเคยกล่าวแล้วก็ <laughs> เอาไปสอนที่โรงเรียนด้วยว่าอ่อนแอก็แพ้ไป ก็คือถ้าไม่สามารถปรับได้ตายไปดิ ก็โหดอยู่กฎของชาดาวิน พอมันรอดใช่ปะก็จะปรับตัวแล้วก็เกิดการถ่ายทอดต่อไป ดังนั้นตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนยีราฟมีทั้งคอยาวคอสั้น พอหญ้าน้อยลงในพื้นที่เตี้ยๆใช่ปะ อีคอสั้นน่ะมันอยู่ยากแหละ เขาบอกว่าถ้าตัวคอสั้นไม่ยอมปรับตัวก็จะตายไป ก็เลยเหลือแต่คอยาว และคอยาวก็ยังสืบทอดมาถึงปัจจุบันจนถึงตอนนี้ การดื้อยาฆ่าแมลง แมลงอ่ะ แต่ละตัวก็จะมียีนแตกต่างกัน อ่ะ เขาว่างั้นของชาดาวินเนาะ ว่าบางอันก็แข็งแรง บางอันก็ไม่แข็งแรง ตัวไหนแข็งแรง ทนเก่ง ก็ถ่ายทอดให้สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะมันจะเป็นรุ่นที่รอดไง อีตัวที่อ่อนแอก็ตายไปหมด แล้วก็ไม่ได้ถ่ายทอดยีนอ่อนแอนั้นต่อไป เหมือนมนุษย์แต่ละคนมันมีความจำเพาะในหลายอย่างต่างกัน เช่น สมมุติเรามีคนที่เป็นมะเร็ง คนใกล้ตัวพ่อกับแม่ แล้ววันหนึ่งเขาก็แบบ แบบจากโลกนี้ไปอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราตรวจสุขภาพ หมอเขาก็จะถามประวัติ สอบถามประวัติว่า เคยมีพ่อแม่เป็นอะไรแบบนี้ไหม ถ้าเราไม่มีมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละ อยู่ที่การกินของเราแหละว่าจะไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งในร่างกายตรงไหนหรือเปล่า แต่ถ้าแบบ มีคนเป็นค่ะ พ่อกับแม่คนใกล้ตัว หมอก็จะแบบ มีความเสี่ยงนะ อายุไม่เกิน 35 หรือตอนเนี้ยก็ตรวจ เซลล์บริเวณนั้นนิดหนึ่งว่าเสี่ยงไหม คือเราแค่เสี่ยงแต่ไม่ได้เสี่ยงสูงนะเว้ย แค่มีความเสี่ยง อันนี้คือทฤษฎี พูดง่ายๆและสั้นๆของลามาร์กกับดาร์วิน แนะนำว่าให้ลองทำแบบฝึกหัด ดู แล้วเขาก็จะมีเหตุการณ์มาแล้วก็ถามอะไรเงี้ย เหตุการณ์เนี้ยของใครนะ หรือเหตุการณ์แบบนี้ ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนที่มันใกล้เคียงกัน ต้องวิเคราะห์ดีๆว่า อันนี้คือเหตุการณ์ที่ เป็น natural selection หรือเปล่า หรือว่าเป็นเหตุการณ์แบบใด ต้องพิจารณาดีๆ แต่ย้ำอีกครั้งนะ นี่เราอยู่ในหัวข้อวิวัฒนาการ หรือ evolution นั่นเอง ทีนี้มาดูข้อสอบเชิง วิเคราะห์ ก็ขโมยโอเน็ตมา เป็นการเลือกตอบแบบเชิงซ้อน ไม่ต้องดูคะแนนมาแล้วกัน จริงๆข้อสอบวันนี้ไม่ต้องมีความรู้เรื่องของภูมิคุ้มกันมากก็ได้นะ แค่ว่าถ้ามีมันก็ช่วย แต่ว่าวิเคราะห์ตามกราฟ จริงๆก็ตอบได้แล้ว เขาบอกว่าโรคโควิด-19 เป็นโรคที่เกิดจากไวรัสซาร์ ชนิดนี้ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการไข้ น้ำมูก เจ็บคอ หายได้เอง เช่นเดียวกับโรคไข้หวัดทั่วไป อย่างไรก็ตามผู้ป่วยบางรายโดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย อาจมีอาการถึงขั้นปอดอักเสบขั้นรุนแรง เรียกว่านิวโมเนีย ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย ภาพด้านล่างก็เลยแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณไวรัส กับระดับสัญญาณเคมีที่เกิดขึ้นจากการอักเสบในผู้ป่วยที่มี อาการรุนแรงแตกต่างกัน ทีนี้มันก็จะมีอยู่2แบบ อันแรกเป็นผู้ป่วยที่มีอาการน้อยกับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง ระดับสารเคมีหมายถึงระดับสารเคมีในร่างกายที่ออกมาเพื่อพยายามต่อต้านนั่นแหละ ทีนี้เราจะเห็นว่าผู้ป่วยที่มีอาการน้อยเนี่ย ปริมาณสัญญาณเคมีจะสูง กว่าปริมาณไวรัส ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็เขียนสรุปไปก่อน ปริมาณ สัญญาณ เคมี สูง กว่า ปริมาณ ไวรัส ตั้งแต่วันแรก แสดงว่า ปริมาณสัญญาณเคมีมีผลต่ออาการ ยิ่งสูงก็ยิ่งทำให้อาการที่จะออก มีอาการที่น้อย มีผลต่ออาการผู้ป่วย อีกกราฟหนึ่งคือผู้ป่วยที่มีความรุนแรง เราจะเห็นว่าปริมาณไวรัสเนี่ยเติบโตได้สูงมาก แล้วก็ ปริมาณสัญญาณเคมีเนี่ย ต่ำกว่าปริมาณไวรัสตลอดจนถึงจุดช่วงหนึ่ง ที่ปริมาณสัญญาณเคมีเริ่มสูงขึ้นก็ทำให้ปริมาณไวรัสลดลง งั้นเดี๋ยววิเคราะห์แค่ช่วงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ เอาแนวนี้แนวนี้ ปริมาณ สัญญาณ เคมีสูง ควบคู่ไปกันกับปริมาณไวรัสลดลง แสดงว่ามันเริ่มกด และกดพวกไวรัสได้สำเร็จแล้ว ก็เหมือนเดิม งั้นมาลอง สรุปผู้ป่วยอาการรุนแรงอีกรอบหนึ่งว่า ผู้ป่วยอาการรุนแรงเนี่ย ก็คือ ปริมาณสัญญาณเคมีน้อยกว่า ปริมาณสัญญาณ เคมี น้อยกว่า ปริมาณไวรัสในช่วงแรก ดังนั้นการที่เราจะอาการดีได้ ก็ต่อเมื่อปริมาณสัญญาณเคมีนั้นมีปริมาณที่มากกว่าปริมาณไวรัส ดังนั้น อาการผู้ป่วย
จะดีขึ้น เมื่อ
ปริมาณสัญญาณเคมี สูง กว่าปริมาณไวรัส ขอขยับก่อนเขียนไม่ได้ สูงกว่า ปริมาณ ไวรัส ดังนั้นสิ่งถัดมาที่อยากให้สังเกตด้วยก็คือ เมื่อปริมาณสัญญาณเคมีเพิ่มขึ้น ปริมาณไวรัสก็จะลดลง มาดูข้อสอบกัน ข้อความต่อไปนี้ถูกต้องใช่หรือไม่ ข้อความแรก ผู้ป่วยบางรายมีอาการน้อย เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองได้เร็วกว่า ใช่
ตามปริมาณสัญญาณเคมี
จริงๆจะบอกว่า2ข้อแรกในหน้านี้ไม่ต้องดูกราฟ แต่ว่าเราเข้าใจเรื่องระบบภูมิคุ้มกันก็สามารถตอบได้ที่มากกว่าปริมาณไวรัส แต่ก็เผื่อเราลืมไง กราฟมันก็ช่วยบอกได้ ต่อมาผู้ป่วยบางรายมีอาการรุนแรงเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองได้น้อยกว่าในช่วงแรก ในช่วงสัปดาห์แรกๆ เราก็จะเห็นว่าในช่วงสัปดาห์แรกๆอ่ะ คนที่เขามีอาการรุนแรงอ่ะ ปริมาณสัญญาณเคมีน้อยมาก กว่าจะมาช่วยลดปริมาณไวรัสได้นี่ผ่านมาตั้งแบบเลย7วันมาหน่อยๆแหละ ก็เลยตอบใช่
ตามปริมาณสัญญาณเคมีที่น้อย
ในช่วงแรก ทีนี้มาดูข้อสุดท้าย เมื่อผู้ป่วยอาการรุนแรง มีปริมาณไวรัสลดลง ระดับสัญญาณเคมีจะลดลงด้วย ให้ดู ตอนที่ปริมาณไวรัสมันลดลงแล้วอะ ปริมาณสัญญาณเคมีมันเพิ่มขึ้น อุ๊ย ตกคำอะ แสดงว่าไม่ใช่ เพราะ เมื่อปริมาณไวรัสลดลง ระดับสัญญาณเคมีเพิ่มมากขึ้น ตามกราฟที่เขาเขียนมานั่นแหละ อันนี้คือเป็นการคิดวิเคราะห์ที่ให้ดูกราฟเป็นหลัก แต่ถ้าเข้าใจระบบภูมิคุ้มกันก็สามารถตอบได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นระบบภูมิคุ้มกันมันก็ขึ้นอยู่กับการสร้างแอนติบอดีในร่างกายเรา แล้วก็ภูมิเดิมของเราด้วย รวมถึงความแข็งแรงของร่างกาย จริงๆแล้วผู้ป่วยผู้สูงอายุที่เขามีโอกาสเป็นก็ตามอายุเนาะ ชื่อบอกอยู่ ผู้สูงอายุ คืออายุเขาเยอะแล้ว เซลล์ต่างๆมันก็เริ่มจะทำงานไม่ได้ดีเท่าวัยรุ่นแล้วนั่นเอง ก็เซลล์ก็ชราภาพไปตามคนนั่นแหละ เริ่มที่อาจจะผลิตได้เยอะ พอแก่ตัวมาหน่อยอาจจะผลิตได้น้อยลง แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคฆ่าไวรัสไม่ทันกับวัยอื่นๆนั่นเอง ซึ่งนี่คือลายมือเราเองแล้วนี่คือชีทที่เราขายนั่นไว้ขายของ แต่ว่านี่เป็นชีทที่มันสรุปสั้นมากๆจริงๆ มันจะมีทฤษฎีที่มันยาวกว่านี้ แต่ถ้าในเคสที่เราจะสอบแล้วอีกไม่กี่วัน เพราะวันนี้วันที่ 18 เดือนมีนาคม แล้วเดี๋ยวพวกพี่ม.6เขาก็จะสอบแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครมาดูคลิปที่หลัง แล้วอยากมาซื้อ
ชีตเต็มๆก็สามารถกดได้เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไลน์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วก็contact อื่นๆให้สามารถติดต่อได้ด้วย โอเค ไปแล้วสั้นๆ bye.